มาตกตั้งแต่ประมาณ 5:50 จนถึง 6:50 นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ มาดูผลงานกันดีกว่านะครับ ได้ประมาณ 20 ตัว คันนี้ปลากินครับ คันที่ 2 ครับ เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้วโอ้โหใหญ่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม จะเห็นหรือเปล่าครับ นี่ฮะใหญ่ครับผมตัวนี้3 ขีดได้ครับ ท่านผู้ชมเกือบตกน้ำ3 ขีดครับผมตัวนี้ โอ้ยสวยๆครับ โอ้ยมาแล้วครับตัวแรก นี่ครับ อุ้ย อุ้ย2 ตัวครับโอ้โห เราก็นึกตัวโตนี่กินเบิ้ลเลยนะครับนี่ ไซส์ปลาสร้อยนะครับกิน นี่ไซส์ปลาในวันนี้นะครับนี่ไซส์ประมาณ 2-3 ขีดครับ นี่นะ ไซส์ใหญ่ก็ได้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับวันนี้
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
เอาละครับคันนี้กินแล้วนะครับ นี่นะฮะคันจิ๋วนะครับกินแล้วครับคันที่2นะครับ อยู่ไหมอยู่ไหม คันนี้ก็กินครับผม อยู่ครับอยู่ มาแล้วครับ โอกไซส์สวยครับมาแล้วครับ โอ้ยสวยๆครับ โอ้ยมาแล้วครับตัวแรก นี่ครับ ตะโกกไซส์สวยตัวแรกมาแล้วนะครับประเดิมวันนี้สวยงามครับผม นี่ครับไซส์สวยครับ คันนี้ปลากินครับคันที่2ครับ เอาครับ วัดโอ้โหใหญ่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหใหญ่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม จะเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับใหญ่ครับผมตัวนี้3 ขีดได้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม3 ขีดนะครับตัวนี้ มาแล้วครับ โอ้ยเบลเลอร์นะครับตัวนี้3 ขีดครับมาแล้วครับ กำลังจะตั้งโต๊ะตกชิงหลิวเลยเห็นเงาเงา โอ้มาแล้วครับ3 ขีด ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย ท่านผู้ชมเกือบตกน้ำ3 ขีดครับผมตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมกินเหล็กกินเบ็ดแรงมากนะครับ สุดยอด โอ้ยแล้วครับท่านผู้ชมคันนี้ โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ว้าว ใหญ่ครับใหญ่ มาอีกแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับ โอ้ย2 ขีดครับตัวนี้2 ขีดครับตัวนี้ โอ้โหวันนี้ เริ่มเข้าแล้วครับ ไม่ต้องตกชิงหลิวครับกะจะตกชิงหลิวซะหน่อยไม่ตกละ มาแล้วฮะ2 ตัวรวด เอาปลายังอยู่ครับคันขวามือนะฮะ น่าจะเป็นปลาเล็กครับผมนี่อยู่ครับอยู่โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่เหมือนกัน โอ้ใหญ่เหมือนกันครับนึกว่าจะหลุดแล้วก็เป็นปลาเล็ก มาแล้วครับโอ้โหสู้เบ็ดดีจังเลย ว้าย ผิดคิวครับเป็นปลาสวายเฉยเลย ลูกสวายครับผม โอ้โห ผิดคิวครับนี่กินเหยื่อลำขนมปังนะวันนี้ลูกสวายกินเฉย นี่ครับ ผิดคิวครับไม่ใช่ตะโกก ปล่อยครับท่านผู้ชมนี่ลูกสวายกินครับผมปล่อยดีกว่าครับ ไปแล้วครับ ผิดคิวครับผมเอ้าปลากินเฉยเลยตัวหนึ่งตัวแถมท้ายครับผม โอ้โหอยู่ครับอยู่ ตัวแถมท้ายครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวใหญ่ครับใช้2 ถึง 3 ขีดนะครับนี่ นี่ฮะตัวแถมท้ายวันนี้ครับ วันนี้จะเลิกแล้วนะครับยุงกัดมากเลยนะวันนี้ ตัวแถมท้ายครับผม ไซส์3 ขีด ก็สรุปผลการตกปลาในวันนี้นะครับมาตกปลาตั้งแต่ 5:30 แล้วครับ ก็ปลาเริ่มกินเวลาเดิมเลยนะครับ 5:50 นาทีนะครับตัวแรกนะครับวัด ช้าไปนิดนึงนะครับปลา หลุดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณ6 โมงถึง6 โมง 45 นาทีนะครับ ก็ปลาก็เข้าห่างๆตัวนะครับ วันนี้ไม่เข้า ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วเมื่อวานเข้าดีกว่านะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูผลงานกันดีกว่านะครับ ผมว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับ ผม นี่ครับอยู่ใน ที่ขังไว้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยปลาวันนี้ครับ ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ ก็ไซส์วันนี้ได้ประมาณ 2-3 ขีดเลยนะครับ วันนี้ถือว่าวันนี้ไซส์ใหญ่เข้าดีนะครับ วันนี้ไซส์เล็กมากวนแค่ตัวเดียวนะครับ นี่นะ วันนี้ได้4ตัวนะครับ ใช้เวลาตกไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ได้4ตัว จริงๆแล้วมันกินดีนะครับวัดหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานกินดีกว่าเยอะนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ขอตก เท่านี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ยุงเข้านะครับ ยุงมาแล้วนะฮะ โอเคครับผมไว้เจอกันวันถัดไปครับผม นี่ไซส์ปลาในวันนี้นะครับ นี่ไซส์ประมาณ 2-3 ขีดนะครับ วันนี้ได้แค่4ตัวนะครับผม โอเคครับ สวยงามครับผม ปลากินครับคันขวามือปลากินลงมาพอดีเลย นี่ฮะ ไปไหนแล้ว อุ้ยดึง ไว้ด้านข้างแล้วดึงไปด้านข้างแล้ว ไม่รู้จะเอาทันหรือเปล่า อยู่ครับอยู่ มาแล้วครับ ตัวที่1มาแล้วครับไซส์สวยเลยฮะ ลงมาพอดีเลย นี่ครับผม ครับกินแล้วครับ อยู่ครับอยู่แน่นอนครับ อยู่ครับอยู่ โอ้ยโอ้ยไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์เล็กครับ ตัวที่2ครับวันนี้ เอาแล้วครับสายย่อนสายย่อน แบบนี้ตัวไม่โตครับตัวเล็ก สายย่อนแล้วนะครับคันกลางนะฮะ เดี๋ยวลองวัดดีกว่านะครับ สายย่อนแล้ว อยู่ครับผมอยู่ครับอยู่ ครับแต่ตัวไม่โตฮะ นี่ครับตัวแค่นี้ครับ เนี่ย ตัวแรกครับผม
ตัวแรกมาแล้วครับ
เอาครับอยู่อย่างเงี้ยอยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ น่าจะโตไม่โตครับไม่สู้เบ็ดเลย โอ้โหวันนี้เจอแต่ไซส์เล็ก เนี่ยวันนี้เจอแต่ไซส์เล็กครับผม ไซส์ใหญ่ไม่เข้าครับ3ตัวแล้วนะครับไซส์เล็ก ครับคันขวามือนะครับปลากินแล้วนะครับ ยังอยู่ไหมฮะอยู่ครับอยู่แต่ น่าจะตัวเล็กครับผม อยู่ครับอยู่ อีกแล้วครับแต่ตัวไม่โตครับวันนี้ตัวโตหายไปไหนหมด โอ้โหมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับวันนี้ โอ้ไซส์ปลาสร้อยทั้งนั้นเลยครับวันนี้ โอ้ตัวที่4นะครับไซส์ปลาสร้อย เอาละครับคันซ้ายมือกินแล้วนะฮะ โอ้วันนี้กินไม่ดุเลยน่าจะตัวเล็ก เอาละครับเอาละครับ ขยับแล้วเตรียมวัดได้เลยครับ อยู่ครับอยู่ตัวเล็กครับไม่ใหญ่ครับ เล็กอีกแล้ววันนี้ตัวเท่าปลาสร้อยเลยครับ โอ้โหมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยวันนี้ โอ้โหวันนี้เจอฝูง ตะโกกเล็กครับถล่มครับ โอ้ยกินแล้วครับตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้ยตัวใหญ่เข้าแล้วครับ ตัวใหญ่เข้าแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยใหญ่ครับตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ มาแล้วครับมาที่ไซส์3 ขีดครับผม นี่ครับ เอาจนได้ครับไซส์3 ขีดมาแล้วฮะหลังจากที่ได้ตัวเล็กไปเยอะเลยนะครับนี่ ครับตัวนี้3 ขีดเลยนะนี่ท่านผู้ชม โอ้โหกินเลยทันทีครับ โอ้โหตัวนี้กินทันทีครับเมื่อกี้หย่อนเพิ่งหย่อนไปเองนะ ตัวไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่นะครับสายหย่อนไปแล้วนะครับ อุ้ย ดึงแรงเหมือนกันนี่ว่า อุ้ยดึงแรงครับดึงแรง วัดเลย มาแล้วครับ อุ้ยตัวนี้ก็ เกือบ2 ขีดครับผมนี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ โอ้โหนี้ สายใหญ่เริ่มเข้าตอนช่วงมืดๆนะครับใกล้ๆมืด ไปครับท่านผู้ชมคันกลางคันกลางอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าหลุดหรือยัง หลุดหรือยังหลุดหรือยัง กินแรงครับกินแรงครับตัวนี้กินแรงมากยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ ตัวนี้กินแรงครับดึงย้อนสายแล้วนะครับ วัด อยู่ครับอยู่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ อยู่หรือเปล่า โอ้โห โอ้ย2 ตัวครับโอ้โห เราก็นึกตัวโตนี่กินเบิ้ลเลยนะครับนี่ ไซส์ปลาสร้อยนะครับกินเบิ้ลเลยนะครับ โหกินแรงมาก2 ตัวช่วยกันดึง เอานะครับวัดเลยดีกว่านะครับ อยู่ครับผม ผมไม่สู้เบ็ดเลยอ่ะ อุ้ยมันดึงย้อนนี่เอง มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้กินแรงครับกินแรงครับแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไซส์2 ขีดครับผมมาแล้ว โอ้แต่ตัวนี้กินแรงมาก อุ้ยคันนั้นกินแรงมากกินแรงมากสังเกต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  สังเกตนะครับกินแรงมากครับผม คันกลางคันงงเลยครับผม วัดครับอยู่ครับผมอุ้ยไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย2 ขีดครับมาแล้วนะกินแรงมากเหมือน3 ขีด4 ขีดเลยกินขนาดนี้ นี่ครับกินแรงครับผม โอเคเป็นตัวปิดเกมแล้วกันนะครับถือว่าเป็นตัวปิดท้ายของวันนี้นะครับพอแล้วนะวันนี้ยุงเยอะ ยุงกัดแล้วนะครับพอแล้ว ตกแค่นี้ก่อน เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตัวสุดท้ายวันนี้นะครับ กินเบ็ดงงเลยนะฮะ วัดโอ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์ครับท่านผู้ชม ตัวปิดเกมอีก1 ตัวครับผม
กินทียัง
โอ้โหปลากำลังกินดีนะครับแต่ว่ายุงเข้าครับ
คนรักไทยกิ๊กมาแล้ว
ยุงเยอะครับ นี่นะครับ
กำลังกินดีเลย
ตัวสุดท้ายของวันนี้เลยนะ เอาแล้วครับ เอาอีก 1ตัวครับ
ไม่เกรงใจทำคืนแล้วเนี่ย
ตัวปิดเกมครับโอ้โหกินแรงครับกินแรง
ไฟได้นะตั้งเรามีไฟนะ
กินแรงครับตัวนี้
แอนจะด่าเอา
ไม่หรอกอยู่ในห้องไม่ได้ยิน
โอ้โหอยู่ครับอยู่
ตัดเหล็กน้ำกล้อง
ตัวปิดท้ายครับวันนี้โอ้โหปิดท้ายหลายตัวนะ อุ้ย ทั้งคืนมีแต่ไซส์โตๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่ใส่
โอ้โห
ราคา
ดูไซส์ครับผม2 ขีดมาอีก1 ตัวครับผมนี่
ราคาได้
หลังคามานะ
นะครับปลาตะโกก 2 ขีดนะครับตัวปิดเกมวันนี้นะครับ
อันนี้ก็สบายแล้ว คาทีนี้ก็ไม่ร้อนแล้ว
ปิดเกมไป3 ตัวเลยนะ
เริ่มได้แล้ว
นี่นะครับโอเคครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวสรุปผลการตกปลาในวันนี้นะครับ ก็วันนี้มาตกปลาที่บ่อทรายหลังบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ ปลาเข้าดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ได้แต่ ส่วนใหญ่จะได้แต่ตัวไซส์ประมาณปลาสร้อยนะครับ ก็มาตกตั้งแต่ประมาณ 5:50 จนถึง 6:50 นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ มาดูผลงานกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับผลงานวันนี้ครับผม นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกปลานะครับ นี่นะ ไซส์ใหญ่ก็ได้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ วันนี้ปลาที่ได้ก็ไม่เอานะครับไซส์เล็กเดี๋ยวจะปล่อยรีบปล่อยไปก่อนที่มันจะตายนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ ครับวันนี้ก็จะปล่อยปลาไปนะครับ เพราะว่าตัวยังเล็กนะครับผม นี่นะครับ ได้ประมาณ 20 ตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กนะครับ โอเคปล่อยไปก่อนเลยนะฮะให้มันเจริญเติบโตก่อนนะครับ นี่ครับไซส์ใหญ่สุดวันนี้ก็ปล่อยเหมือนกันนะครับ ครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับวันนี้ โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย